ครับโอเคเริ่มต้นนะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นคันจิใน EP ถัดไปนะครับ EP นี้เราจะเริ่มต้นมารู้จักกับ ฮิรางานะกันก่อนนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องเวลาเราอ่านออกเสียงด้วยฮิรางานะนะครับในภาษาญี่ปุ่น นะครับเราไม่ได้อ่านออกเสียง บางคือถ้าเราไม่รู้จักถ้าเราอ่านไม่ออกอ่ะถ้าเราไม่รู้ว่าแต่ละตัวของภาษาญี่ปุ่นมันอ่านว่าอะไรเราก็จะสามารถเรียนคันจิได้ยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มอ่าน ฮิรางานะกันก่อนนะครับ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับฮิรางานะตรงนี้นะครับเป็นตัวที่เราจะต้องอ่านออกแล้วก็รู้จักกันก่อนนะครับ ฮิรางานะตรงนี้นะครับปกติแล้วมีทั้งหมด46ตัวนะครับ อ่านไม่ยากนะครับอ่านไม่ยากอันนี้ไอ้ตัวนี้ตัว A นะครับอ่านว่าอะนะครับตัวนี้ตัว I ไม่ได้อ่านว่า I นะครับอ่านว่า e นะครับแล้วก็ตัว U อ่านว่า u นะครับแล้วก็ตัว E อ่านว่า a แล้วก็ตัว O อ่านว่า o นะครับเอาใหม่นะครับตัวนี้ a e u a o นะครับแถวแรกนะครับก็คือ r e u a o แค่นั้นเองนะครับ r ตัวคือตัวนี้นะครับ e คือตัวนี้นะครับ u คือตัวนี้นะครับแล้วก็ a คือตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว o ก็คือตัวนี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นสระตัวแรกครับ r e u a o นะครับ ส่วนวิธีการเขียนนะครับเดี๋ยวเราไปโชว์ในท้ายคลิปนะครับว่าจะเขียนยังไงนะครับ สำหรับใครที่มาฟังนะครับก็เดี๋ยวรอท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวจะโชว์คลิปวิธีการเขียน ตัว ฮิรางานะของทุกตัวนะครับโอเค ตัวต่อไปอันนี้เวลาอ่านนะครับตัวนี้เป็นตัวแถวอะ ตัวนี้เป็นตัวแถวอีนะครับตัวนี้เป็นตัวแถวอุนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแถวเอแล้วก็ตัวโอนะครับตัวอะแถวนี้นะครับเราถ้าเป็นอ่านอย่างนี้อ่านว่าอะเฉยๆแต่ถ้ามี k k a อ่านว่า คะ อ่านว่าคะนะครับ กะนะครับกะแล้วก็ ki นะครับไม่อ่านว่า อันนี้ ki อ่านว่าคิถูกไหมคิอันนี้ตัว e r e ก็เป็นคิตัวนี้อ่านว่าคิ ตัวนี้ ku อ่านว่าคุนะครับเป็นเพราะตัวนี้เป็นตัวอุไงอ่านว่าคุแล้วก็ ke ไม่อ่านke อ่านว่า k แล้วก็ตัว e คือ a ใช่ไหมครับก็อ่านว่า k นะครับแล้วก็โคแค่นั้นเองนะครับก็คือออกเสียงตามตัวข้างหน้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูใน IG เผื่อจะดูใน IG ด้วยนะครับใครที่ดูใน IG อยู่นะฮะ อันนี้นะครับตัวนี้อ่านว่า R E U A O นะครับผมแล้วก็ถ้า K อ่านว่าคะคิคุเคโคนะครับผมถ้าเป็น S นะครับก็อ่านว่าซะ อันนี้ซะอันนี้ไม่อ่านซินะครับอ่านเป็นชินะครับตัวนี้อ่านเป็นชิ แล้วก็ซูเซโซไม่มีอะไรครับตรงๆเลยนะครับแล้วก็ตัว T ก็เป็นเหมือนเดิมแถวแรกตัวทะอันนี้ไม่อ่านทินะครับอ่านจิอ่านชินะครับอ่านชิแล้วก็ tu ไม่อ่านทุนะครับอ่านซึ อ่านซึนะครับผมแล้วก็ T E อ่านเทนะฮะเทก็ตรงตัวเลยแล้วก็โทนะครับ ไอตัวนี้อาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะครับแต่ต้องไปฟังเสียงภาษาญี่ปุ่นจริงๆนะครับผมก็ไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับก็อาจจะอ่านยากนิดนึงอันนี้ไม่อ่านซึนะครับอ่านจึอ่านมันออกเสียงสั้นๆนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงจริงๆกันนะครับอันนี้อ่าน ไม่ได้อ่านซื้อนะครับแต่ว่าตัวภาษาอังกฤษเขียนว่าซื้อนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เขียนมันไม่ได้อ่านแบบนี้นะครับมันอ่านสั้นๆเดี๋ยวไปฟังเสียงกันจริงๆแล้วกันนะครับผมอ่านออกเสียงไม่ชัดนะครับตัว N ต่อไปนะครับ NA ก็คือนะ นะครับนะ NI ก็คือนินิก็ตรงตัวนะนินุนี่ตัวนุตัว U ไงตัว U เป็นตัวนุแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนุนะครับเหมือนแถว ตามเดิมวันนี้มา5ตัวแล้วนะฮะ5แถวแล้วนะครับผมคะ ซะทะแล้วก็นะนะครับจากตัวตั้งต้นนะครับ R E U A O นะครับ R E U A O นะครับตอนนี้ทบทวนอีกทีนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าเราสอนไปถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่แถวที่5นะครับทบทวนครับ R E U A O คะคิคุเคโคซะชิซุเซโซนะครับทะชิซึเทโทนะฮะนะนินุเนโนแค่นี้เอฟแค่นี้เองยากไหมฮะ ดูยากนะฮะแต่ต้องไปจำนะครับอันนี้ต้องจำและต้องอ่านให้เป็นนะครับจะได้มาฝึกกันใน EP ถัดไปนะครับว่าเราจะอ่านยังไงเดี๋ยวมีตัวอย่างของคำฮิรางานะมาให้อ่านกันนะครับว่าอ่านว่าอะไรนะครับ R E U A O คะคิคุเคโคซะชิซุเซโซทะจิซึเทโทนะนินุเนโนะครับผม5ตัวแล้วครับต่อไปตัวที่ตัว H ครับผมอ่านว่าฮะเหมือนเดิม ฮะฮิอันนี้ไม่อ่านฮุนะครับไม่อ่านฮุอ่านเป็นฟุ อ่านเป็นฟุแทนตัว F นะฮะอ่านเป็นฟุ มันจะไม่ได้ออกฟุเต็มๆมันอ่านว่าฟุนะฮะ แล้วก็ตัวเฮตัวเฮแล้วก็ตัวโฮนะครับตรงนี้นะครับก็คือตรง H กับ E ใช่ไหมครับปกติอ่าน he ใช่ไหม he she it แต่ไม่ใช่นะครับภาษาญี่ปุ่นถ้าเป็นโรมันจิจะอ่านว่า เฮเฮโฮนะครับแล้วก็มะตัว M ก็เป็นมะมิมุเมโมตรงๆมะ ma ก็มะ mi ก็มิ mu ก็มุนะครับ me ก็เมแล้วก็ mo ก็โมนะครับ ต่อไป y ก็เป็น ya ก็ยะ ตรงนี้นะครับภาษาญี่ปุ่นจะไม่มียินะครับยะยิยุเยโยไม่มีตัวยิแล้วก็ไม่มีตัวเยนะครับก็จะมีแค่ยะ ยุโยแค่นั้นเอง3ตัวนะครับยะ ยุตรงนี้อยู่แถว u ใช่ไหม u แล้วก็โยนะครับยะยุโยแล้วก็ตัวต่อไปครับระครับผมตัว r นะครับก็เป็นระริรุเรโรนะครับระริรุเรโรนะครับ5ตัวนะครับของตัว r ตัวระนะครับ ต่อไป w w ครับไม่มีวะวิวุเวโวนะฮะไม่มีวะวิวุเวโวนะครับมีแต่วะ โว อันนี้ไม่อ่านโวนะครับ อ่านโอนะครับ อ่านโอ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับผมออกเสียงแค่ เบาๆ สั้นๆ ไม่อ่านอึ้นนะฮะ อ่านอืม <laughs> นะฮะ ประมาณนี้ออกเสียงในลำคอนะครับ ตัวอืมนะฮะ โอเคครับ อ่านใหม่ครับ เริ่มต้นนะฮะทุกคนนะครับผม ใครที่เข้ามาฟังแล้วก็มาเรียนพร้อมกันนะครับ ก็อ่านออกเสียงไปพร้อมกันได้เลยนะครับผม ใครที่ไม่ได้มาฟังไลฟ์นะครับ ก็ไปดูคลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บเอาไว้ใน YouTube นะฮะ ไปฟังได้ครับผม เริ่มต้นครับ R E U A O แถวคะครับ แถว K คะ คิ คุ เค โค ครับผม แถว S ครับ สะ ชิ ซุ เซ โซ ครับผม แถว T ครับ ทะ ชิ ซึ เท โท ครับผม แถว N นะ นิ นุ เน โน ครับผม แถว H ฮะ ฮิ ฟุ เฮ โฮ ครับผม แถว M มะ มิ มุ เม โม ครับผม แถว Y ยะ ยุ โย ครับผม แถว R ระ ริ รุ เล โล แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็แถว W ก็วะ อันนี้อ่านว่า ไม่อ่านโวนะครับ ไม่อ่านโว อ่านโอนะครับ แล้วก็อืมนะครับ อืม โอเคไหมฮะ นี่คือทั้งหมด 46 ตัวของภาษาญี่ปุ่นในฮิรางานะนะครับผม ฮิรางานะนะครับ ใครที่เดี๋ยวตัวรูปเหล่านี้นะครับ เราจะลงไว้ใน Bank Diary นะครับ ใน IG นะครับ แล้วก็ใน Bank แฟนเพจใน YouTube ใน Facebook นะครับผม ของตัวนี้นะครับ เป็นตัวแผ่นภาพที่เราทำไว้ให้นะครับวัน